สวัสดีค่ะมื้อนี้สิยายสอนสิพาพี่น้องไปเบิ่งยายก้อนขุดกระปูเด้อจ้า ไปถ้าไปลุ้นเบิ่งอยู่พุ่นอิหยัง
ค่ะฝากช่อง
โอ้ยเบิ่งพุ่นอีหยังเต้นเดียวๆมาพี่น้องเอากะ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 โอ้ยโอ้ย
เข้าไปแล้วเข้าไปข้างในครับ เข้าไปเดี๋ยวเข้าไป
นี่เพิ่นมาฝากช่องนำเพิ่นว่านี่สิพา
ยายสมอนฝากช่องนะ
เบิ่งเพิ่นแต่งโตติล่ะล่ะยายสอนก็แต่งคืออันนี้เขาก็แต่งแบบดาราหนังแต่ยายสอนก็คือชาวไร่ชาวนาเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เสียเบิ่งขุดกระปู
ยายสมอน Channel นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวไปทางนู้นเลยจ้ะ ไปขอให้เบิ่งหลานก่อน
โอเค ฝากช่องด้วย
มันจะรอเลยคู่หนึ่งจอดไปเพื่อนเอาไปไว้แล้วเทื่อนึงนี่กำลังมา
นะ อุ้ย
มาอีกว่า
นะพี่น้องยายก้อนอันนี้ขุดมาแล้วเพิ่นก็มาเก็บผักกีเหล็กนำเพิ่นเอาสองท่อน
เอ๊ะขี้เล็กแหละก็สิครัวไม่ผุนอยู่ผุนผุนโอ๊ยอันนั้นผักสวยแล้ว
กินข้าวง่ายมากหรอบ่
ไปกินข้าวเลยเดี๋ยวยางไปกินข้าวเดี๋ยว
บ่ ขายได้หลายปานใดกับปู
โอ้ดูทางผุนตัวคู่
นี่พี่น้องฝนมันตกพี่น้องหู้กับปูก็เลยเปิดพี่น้องจ้า อืมยาสอนก็เอางัวควายมาผูกอยู่ป่านี่แหละนี่พี่น้อง
เออพาขุดกระปูเก็บขี้เหล็กพร้อมมัน
เปิดคลิปไปได้ยายก้อนให้ก้อนมันเบาแน่ทีนึง ก้อนธรรมดาขุดกระปูขุดขิเนี่ยขุดกระปูเก็บกิเลสพร้อม
มาขุดกระปูแล้วก็เก็บขี้เหล็กพร้อมพี่น้อง
เอาสองท่อนเลยมันบ่
เอาสองอย่างค่ะ ไปต้มไว้
บ่ได้เก็บเด้อล่ะพี่น้องว่าสิส่วนยายก้อนไปเก็บอยู่ทงอยู่
มันกำลังงาม
ก็บ่ได้ไปจักเทื่อ
ไปเห็ดหน้าตั้งมาแม่นเฮ็ดออกแล้วดีเพราะท่านไปเบิ่ง
เออนั่นก็เฮ็ดกับเฮ็ดโคมออกละมั้งป่านนี่
โอ้
ทุ่งนาดอนนี้ มันงามอีหลี ม
เด้อผักคือพี่น้อีงงามเนาะ
แต่งัวกับกัวพี่น้องจ้า ยายสอนกับเป็นผีบะร้องเพลงให้พี่น้องฟังนำเด้อ อย่าอยู่แต่ในบ้านหลายมันเครียดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ยายสมอนเพิ่นเฮ็ดคลิปนำพี่น้องเพิ่นบ่เอาลูกเอาหลานให้เลยเดี๋ยวนี้ แล้วก็หลานก็ดื้อนำเลย ถ้าย้อนแสงในพี่น้องมึงยายก้อนขึ้นต้นไม้ ต้นขี้เหล็ก แต่ว่าไม่มี ใบค่ะ มีแต่ยอดมันค่ะ
มีแต่ยอดมีแต่ยอด
เอาข้างล่างนี่มันเป็นเพียบ่
นั่นล่ะไปเกี่ยโอ้คุณคุณยายให้หย่อนหัก ยี่
ปาดมันเป่าลูกหวีดให้ยายก้อนไหมพี่น้อง คักอีหลีเนาะ
ไป ไปลุย
ป้าพี่น้องไปขุดกับปูต่อ เนี่ยข้าวโพดออกผักแล้วพี่น้อง ที่มาทายเมื่อนั้นล่ะพี่น้องจะได้กินแล้วจ้ะ มา ยายก้อนมาเห็นอันนี้เพิ่นก็เอาอีกแล้วเด้อพี่น้อง อย่าว่าคลิปซ้ำเด้อจ้าเด้อคลิปคลิปใหม่จ้ะ แต่ว่ายายสอนสิไปลงหัวขวแบบใดยายสอนยังงงอยู่นี่
ไปขุดกระปูนะหุ่นเด้หาตาดอกก่อนหุ่น
ดูพี่น้องคนมาหาขุดกระปู เมื่อละสุดหนึ่งพุ่น เอาเก็บแขนเจ็ดว่ากับขุดเอา พุ่นกับผู้หนึ่ง พี่น้องเอ้ย สาวหน้าตาดำดำมาหากิน จักสิจังไดเนาะ
คุณได้เสียไว้นี่
นี่พี่น้อง หูบักใหญ่เลย
เอาเสียไว้นี่
อืมอุ้ยตื่นตื่นเห็นโตเลยไหมพี่น้อง
เออเดี๋ยว
ในหมวกท่านสมัยเนาะมาไทย ใช้ได้หลายปันใดล่ะ อุ้ย ขนาดแขนเพิ่นหักหักแต่พี่น้องนี่ ผู้น้อยหนีบมืออุ้ยนี่แม่มัน แม่กระปูอุ้ย หืมไข่บ่ล่ะตัวนั้น
บ่ไข่ดอก
อุ้ย
มาคุณในห้างไม่เคยหู้นี่ มันคือมาหลอกแถววะ มันคือมาสั้นทีหลีแถววะ
<laughs> ไม่ได้น้อยมาขุดซอยยายนิดเด้อหน่อยหน่อยหน่อยเอ้ยหน่อย พูน หูตัวแม่มันเลยลึก
ไห
อืม
ไห
เอา ขุดขุดซอยเพิ่น
เนาะ น่าจะต้นนี้ก่อนก่อนก็ได้
หูหนึ่งขุดสองคนเด้อพี่น้อง
อืม
สามก็คนถือกล่อง
แล้วคนดังอันหูมันก็เลิกโตมันก็ตื่น
อืม เออ เด้อพี่น้องมาซอยกันขุดเด้อ ขุดเลิกแห้งกันว่ากล้องดากเทแล้วเด้
มันยายคือยังไง
เห็นบ่ล่ะ
มันมันสูดตัวยาย
สุดบ่
แม่นบ่มันไปทางข้างแล้ววะ
สิ่งลิงเลยได้วังนั้น
โอ้น่ะ
น่ะเด็ก
เวลานั่นเห็นบ่เห็นบ่ก็บอกแล้วมันไปทางข้าง
ตาย เออน่ะคือปู่ อ้าว เด็กอืมตามเลย
เห็นบ่นั่นเสียไว้หนึ่งนั่นบอนขาหนึ่ง
ไหไห
คู่หนึ่ง
ไหหู
มาพี่น้องมามาขุดน้ำกันเด้อพี่น้อง
มองเจ้าที่หลายคนอู้ มันบ่แดด
มันมีคนเอาหลานให้
หึ
มันมีคนเอาหลานให้ เบิ้งหมากับมาซอยขุดโอ้ย <laughs> มาได้จ้า โอ้ยยายซ้อนต้องใส่แว่นเลยดิ
สองหู
มาขุดน้ำกันเด้อจ้า
มันบอกทางทางนั่นแหละอีกคู่หนึ่ง
ม้วนมวนพี่น้องฝนมันตกใส่ใหม่ๆกับปูมันก็เลยเปิด
มากคนน้องสาวเขาได้พูดเรื่องเครื่องกับคู่ เป็นมันสวยเติบล่ะ
เออนี่มันสวยแล้วเนาะ
มันแดด
แดดน้ำมันนี่มันเที่ยงละมานี่เห็นบ่
นี่เราก็ว่าสันเขาที่สองละ
เห็นตั้งแต่อยู่หน้าคุณ
มืออื่นนี่แฮงสิเปิดหลายกว่านี้อีก
เออมืออื่นมืออื่นเปิดร้ายกว่านี้
เออ
มือนั้นพระ
อันฝ่ายกระช่างครูบาเรากระสันคือกันล่ะ
น่ะ
ยายสมาแล้วก็งัดเอางัดเอาเขาเดียวเก็บเขาคนเป็นเนาะ
เออ
เออ
อุ้ย เสียมใหญ่ๆพี่เสียมยาวซ้ำพี่
ขุดเอาขุดเอาวะติ
จุกจุกจุกสองสามเทเองหอด
นี่แม่บ่เห็นถึงใดนี่
ตาดอเพิ่นก็ตานเป็นของเพิ่นตัวละนี่
ตัวนี้หูมันเนาะ
หูหน่อยก็เอาหน่อยละด้วย
โอ้ย
อีหยังอีกน้อยยายนั่นก็เด่น
มันแนมบ่เห็นคันแดดส่องมาทางนี้แล้วก็มันแนมบ่เห็นได้นี่
ยายนั่นก็โอ้ยโอ้ยอยู่ สายยายสอนเห็นเห็นหูไว้ให้นั่น
เห็นนั่นเด้ในเอ็น
บ่
เออรอยแป้งขุดอยู่นะนี่หูนึงขุดอยู่ โอ้ยมันแนมบ่เห็นนี่ว่าคันแดดทางนี้ล่ะ
แดดมันแห้งแดดมันแห้ง
เขาถึงเมื่อแล้วเดี๋ยวว่าพูละเกินกับพูนี่
หมูไข่
มูแยกสมาธิแยก
อันเด้ยังหาข้างบนพุ่น
โอ้อยู่ปุ่น
เออ
ขึ้นไปปุ่นอีก
หาข้างบนอยู่
มาต่อไม่เฮ้ยนี่ บ่แป้ง
ของนึงนี่ยายสอนเห็นหูบันไดอีก
มาต่อนี่
ให้มึงออกออกที่หลัง
อ่ะ มันหูมันปิงลิง มันหูปิงลิงแล้วมันเลิก
มันคือเลือกสีอ่ะ
เพิ่นเอาขี้ดินมาถมให้หยางโจกออกคือโจกเข่าคืออันนี้
บ่มันสิมัน ตำบ่นี้มันตำบ่นี้แล้วอะไรก็เลยอันนั้น
แล้วเสียไปตามมันนั่นแล้วเสียไปถม มันโหลง
เออ
ก็เลยสิเอามาโถมให้มันนั่น
ดูหมาสองตัวว่ะพี่น้องเอ้ยหาอีหยังเลย ปุ้ยหาอะไรลูก ไปขุดกระปูช่วยติล่ะเร็ว
ไปน่ะ ขนาดเขาหาไปหลายหูมันยังเต็มอยู่เนาะ
เออ
อีนี่คือมันยายสอนแต่ถือ ใหม่เคลียร์หายเลยตีหาใหม่บ่เห็น
โอ้ย ใหม่หักๆก็ยังว่า ถ้าบ่นั่งบังเอออันนี้มันสิเห็นบ่ฮู้มันโตมัน ถ้าบ่บังบังจังซี่ เบิ่งติล่ะนี่ขนาดไม้แง่ไว้พุ่นน่ะสุด
แนมเช้ากะมากะยายก้อนมันก็ได้ไปหลายตื่นของเพิ่นแล้ว
แต่มันได้ไปเถื่อนั่นแหล้วเฮาแต่ผมแต่ลงมาอีก้อนมันสิขึ้นไปแต่ผมแต่ลงมา
ช่วงนี้มันกำลังมีกับปูผ่าคุดไว้โลดเนาะตาดอเนาะ
มากวนบางเสาเนี่ยได้อยู่ครึ่งอันนี้อีกมังก้อนนั่นละครึ่งกระติกมันนั่นละเป็น
อุ้ย อืม
นี่ก็มาหลับสองนี่บุญลงมาลงมาอีกอีหนามมันส่วนมา ได้ลงมา
ก็บอกว่าได้ยินเสียงออกมุมมีมุมมีอยู่ขี่รถขี่รถจักรยานมาเอ้ากำลังสิเลี้ยวมาเห็นยายก้อนเก็บขี้เหล็กอยู่ห่วย
กายมันเก็บมันว่ามึงสิท่าให้เขาเก็บบ่เพิ่นว่าเดี๋ยวจะค่อยเก็บเออเดี๋ยวเขาก็มีคนมาเก็บว่ามึงก็เก็บไปเลยเป็นหยังมาเห็นแล้ว
เออ
สิเหลือบ่ค่ะแม่นั่นเขาก็เก็บไปติเขาแต่คนเก็บลายทางเต็มอยู่
เออ แม่นอยู่ ขุดจะได้ก็ขุดขึ้นน้ำสาง
แต่มัน
ฮะ
สั้นปิงลิง
บ่
เออ
โอ้ยเสียมอีแม่ลำเล็กประสานปืด
แต่มันสิงัดได้บ่
<laughs>
ก็จังบ่เอาดามใหม่มานั่น ดามใหม่อันน้อยนั่น
นางเกือกสำคัญกับยายสอนเลย
มันเจ้าแยกสามารถแล้วมางานเอาบันไหนไปไหน
บ่
โอ้มันก็จะเหนื่อย
ผุนก็หาในห่มแล้วผุนทั้งผุน
ก็พ่อแล้วนะ
บ่
เออก็พ่อแล้วเขาไปหาในโฮมนะ
ขุดกระปูใส่ถุงยางว่าซั่นโอ้
บ่ได้เอากระคูมาพาอีน้ำมา
น่ะเห็นบ่มันตื่นตื่นเอง
มันบ่เลิกดอกมันอัน
อืม มันกระปูตัวแม่นบ่ใครเลิกดอกค่ะมันลอยๆไปน่ะ นี่บ่อันนี้ก้องขี้ดินที่ว่าสองร้อยอันนี้นะ ฮะ
เออเออสองร้อยยี่สิบ
โอ้กองใหญ่เนาะยานิดเนาะ สองร้อยยี่สิบกองบักใหญ่หนึ่ง อีกากระเด็นเนาะหองกากะกาอยู่
ที่แตกพระท่านอีหมด
เออ ใส่ หวานถึงแล้วโอ้ยยังว่าพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
นี่ มันบ่เลิกเดี๋ยวมันตัวบ่ใหญ่
อืม โตเป็นไงกะสร้างนะพูดเอาเป็นหยัง
บ่ เออมันตัวบ่ใหญ่เด้พวกพี่จังตัวใหญ่นี่
อืมอืม
นี่นี่มันจะตัวใหญ่ๆนี่
อืมนั่นนะ โตเมซ้ำ
นี่มันจะตัวใหญ่ๆ
อืม ยายก้อนสงสัยบ่ลงมาแล้วนี่ ได้พ่อแล้วดิ
พอแล้ว
อืม
ขึ้นเมื่อเดี๋ยวน้อยเนี่ยใหญ่
ขึ้นไปโลดอย่าไปใช่
เฮ้ยมันเที่ยงไปแห้งแล้ว
ก่อนเลย เพียงบ่บายแต่สร้าง
คันนี้ลง
อืมยายก้อนมาแล้วสูบหญ้าไปให้งัวมึงเอามันหนาจักรยานไปให้มันบ่ล่ะ
บ่
เอ้าเอาไว้เฮ็ดหยัง
โอ้กูหอบนั่นก็หนักเรากูบ่เอาแล้วเนาะหอบ เอาไปให้ติล่ะ
อืมอืม โอ้ยพี่น้องขุดคาเดียหอดแล้วว่าซะ เลยว่าท่านได้ทายเพิ่นขุดซ้ำหอดแล้วว่าซะ
บ่เฮ้ย
อืมยายนิดเพิ่นสิมาหันว่าบ่สู้เต็มที่เพิ่นว่า
เอาอีหลีติงก็ละมวน สิมาได้จังไดคนขายของอยากมาอีกตินี่
ขุดม่วนม่วนพี่น้องหมู่เพิ่นนั่งได้ยายนิดเกลือก็เลยได้ถ่ายแต่เทิงสองคนนั่นติ
มันทำมันสิสู้เอาติ
อืม เพิ่นขุดคือน้ำสางนี่ หันฮอดแล้วแม่นบ่พี่น้อง <laughs> อืมต้องบักใหญ่หนึ่ง เออมีแต่บักดอกขุดเอาขนาดนั้น
ระยะจะมาตี
ยาสแมักยาสแมัก
เอาลงไปจังปุ๊บเนี่ยจะมา
ขอจบคลิปจะแม่งได้จ้าเด้องางางากล่องขากล่องบ่ดีนำพี่น้องแค่นี้ละบ๊ายบายรักนะคิดถึงทุกคนนะคะ